สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและนักศึกษา ปวช 1 สาขา Electronic ดิฉันอาจารย์รัตนสิริคงสามศรีผู้ปกครองและนักศึกษาคงอยากทราบแล้วว่า ในเทอมนี้จะได้เรียนอะไรบ้าง เชิญรับชมในคลิปได้เลยค่ะ
รายวิชาแรก อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และวงจร ซึ่งในรายวิชานี้เราจะใช้อุปกรณ์พื้นฐานเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ ไม่ว่าจะเป็นไดโอด ซีเนอร์ไดโอด ทรานซิสเตอร์ ตลอดจนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ วิชาวงจร IC และการประยุกต์ใช้งาน เราจะเน้นเกี่ยวกับคุณลักษณะของ IC Op Amp การนำ Op Amp ไปใช้ในวงจรขยายสัญญาณ วงจรเปรียบเทียบ และรวมสัญญาณ และสำหรับในรายวิชา IC และการประยุกต์ใช้งาน จุดไคลแม็กซ์ของรายวิชานี้ เราจะมีการให้นักศึกษาใช้เครื่องมือ เครื่องเป่าลมร้อน นักศึกษาจะได้พบกับการบัดกรีอย่างเต็มรูปแบบในรายวิชานี้ บอกเลยว่าตื่นเต้นมาก คือวิชาพันและดิจิตอล สำหรับในรายวิชานี้นักศึกษาจะได้พบกับอุปกรณ์ IC ต่างๆ ที่ถูกนำประยุกต์ใช้จาก 2 รายวิชาแรก และนำมาใช้ในวิชานี้
เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงปลายเทอม เพื่อดูผลสมรรถนะของนักศึกษาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ